แนะนำหมูกระทะซีฟู้ดร้านเด็ดที่โคตรอร่อยหมูเนื้อซีฟู้ดไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเมนูให้เลือกทานมากกว่า
Wow. มี
70 เมนูมาค่ะวันนี้เหมยพาทุกคนมาที่ร้านตันหยงหมูกระทะสาขาแหลมฉบังราคา
มา ลา
249 ไม่รวมเครื่องดื่มนะคะหมูสไลด์เนื้อสไลด์สดใหม่ทุกถาดหมูหมักหมูสามชั้นหมูเกาหลีก็มีร้านเขาทำดีมากค่ะสวยสะอาดส่วนของซีฟู้ดเขาก็ไม่น้อยหน้าเรือมาทั้งลำเลยค่ะไม่ว่าจะปลาหมูหมึกกุ้งหอยมีให้เลือกแบบจุใจแน่นอนเครื่องนงเครื่องในเส้นต่างๆรวมถึงของทานเล่นอีกพี่ขอพักกินแป๊บนึงค่ะทุกคนมันเหนื่อยอร่อยค่ะไปกันต่อส่วนของน้ำจงน้ำจิ้มให้เลือกถึง3แบบ3สไตล์หมูกระทะสุกี้ซีฟู้ดเลือกเอาตามใจชอบเลยค่ะและที่เราถูกใจที่สุดก็คือชีสเยิ้มๆสั่งได้แบบไม่อั้นกินอร่อยกินสนุกยิ่งมากับเพื่อนๆนะคะยิ่ง
หมู หมู ลี ใน ยก มี เครื่อง ลว อร่อย ใน จิ้ม และ ชีส กิน
happy เกี๊ยวปลาในเคียมเจ้าดังเขาก็มีนะคะไหนจะหมูนุ่มโปะชีสอีก
และ และใน เลิฟไม่ไหว
และถ้าคนไหนใจสู้แบบเราอยากได้เตาย่างเพิ่มบวกเงินไปเลยค่ะ69
ก็
บาทย่างได้ทั้งมหาสมุทรปูปลาหมูหมึกกุ้งไปเลยค่ะแบบจุกๆบอกเลยว่าร้านนี้เรากับเพื่อนๆคือชอบมากๆร้านกว้างมีที่นั่งเยอะงานเติมของแบบไม่อั้นเนื้อสไลด์อะทุกคนและยิ่งกินกับน้ำจิ้มของทางร้านนี่คือแบบ10 หรือจะหมูสามชั้นน้ำจิ้มเข้าไปสวรรค์ของคนรักหมูกระทะของจริงในส่วนของของวงของหวานแข็งใสแตงโมพุดดิ้งใดๆไอศครีมซาลาเปาขนมจีบอร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลยรีบมานะคะโปร249มีจนถึง31
อยาก จัด บอก นัก เนื้อ เลือด โป๊ะ ค่ะ ใน น้ำ อุ่น ซาลา อร่อย รีบ
เดือน 7นี้จะเป็นราคา269ต่อท่านร้านอยู่แถวสี่แยกท่าเรืออยู่หลังแมคโครแหลมฉบังหมุดและแท็กเพื่อนชวนแฟนมาทานของอร่อยกันค่ะ
หลังจาก ร้าน ปัก